เพื่นผมเปิดดูจานดำแล้วก็สั่งซื้อเอาลองเอามาทานเพื่อนมีสุขภาพไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องขาข้างขวาเนี่ยมันจะชาชาแล้วก็เป็นตะคิวบ่อยมากในทีวีรู้สึกมันจะมีเคสแบบนี้ด้วยก็เลยลองสั่งประมาณสกักครึ่งกระปุกเห็นผลเลยแล้วก็แล้วก็หายไปเลยเกี่ยวกับเรื่องของชากับกับตะคิวสุขภาพดีผิวพรรณก็ดออีอยากบอกคนอื่ในให้ทานด้วยแหละ เออจริงๆผมมั่นใจว่าได้ผลแน่นอนแล้วก็ว่ากันตามจริงแล้วสุขภาพผมเป็นเป็นมากกว่าที่บอกให้ฟังแต่นี้ผมหยิบเอาเฉพาะบางตัวเท่านั้นออที่มาเล่าให้ฟังอย่าลืมนะครับท่านที่มีปัญหาคล้ายๆผมอะ่ะอ,อ,อย่าลืมสล่ายแดงไบโอเอสตินฝาแดงนะครับจากอเมริกาเท่านั้นรับประกันได้ผลแน่นอน ทีนี้อาจารย์ย้ําหน่อยหลายคนอาจจะสงสัยอยากรู้ช่วงต้นชั่วโมงเนี่ยเราบอกไปว่ามึนหัวโดยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนิ้วล็อกนิ้วเกรงแล้วก็เน็บชาต่างๆเนี่ยอาจารย์บอกว่าอนาคตเสี่ยงตกเป็นโรคน่ากลัวใช่ไหมครับก็คือท่อเลือดท้าตีบเนี่ยท้าตีบในสมองปุ๊บก็อามาพึกอมาพาดนะถ้าตีบตามร่างกายขาชามือชาก็นั่งเป็นเน็บชาแล้วก็ส่งผลให้อ่เป็นโรคเ,เป็นเป็นมะเร็งได้ไดง่ายคือเลือดไหลช้าเมื่อไรเป็นมะเร็งทันที มะเร็งจะไม่เป็นกับคนที่เลือดไหลเร็วนะนต้องทําให้ท่อเลือดเราโล่งไว้ตลอดอมะเร็งไม่เป็นแล้วาอามาพึกอามาพาดไม่เป็นแล้วนะที่ผมบอกอาการดูภายนอกก็รู้แล้วว่าคนนี้จะเป็นโรคอะไรในอนาคต<อ>ถ้าผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแตกคนนั้นเรียบตัวเป็นมะเร็งถ้าเริ่มมึนหัวเริ่มมึนศีรษะหน้ามืดคนนั้นมีสิทธิ์เป็นอามาพึกอามาพาดนะครับหรือตอนนี้เราเป็นเบาหวานอยู่ด้วยเนี่ยนะยิ่ง ส่งผลอย่างรวดเร็วเลยให้เป็นโรคคือบ้นปลายต้องเป็นโรคหนักแน่นอนถ้าไม่รักษานะอย่างคนที่ทานยาโดเป็นประจำนี่นะคุณทําใจได้เลยคุณหัวใจไวหรือมันก็เส้นเลือดหดตีบตันหรือแตกคือเตรียมตัวได้เลยเตรียมตัวได้เลยเพราะเราป้องกันได้ไงค่ะถ้าจําเป็นต้องกินเราก็มีตัวนี้ปกป้องเราไปในตัวด้วยอ่าช่วยคุณผู้ชมได้นะคะแต่ถ้าวันนี้ยังไม่เป็นมะเร็งอาจารย์กินกันไว้ก่อนกินยังไงวันละเม็ดเท่านั้นเองวันละเม็ดดูแลเองตอนเช้า ตื่นเช้ามา 1, 1>, า 1> นึ่งเม็ดน้ําตามบจบนะคะกับการดูแลสุขภาพนะถ้าไม่อยากเตรียมตัวเป็นโรคต่างๆที่อาจารย์พูดมาค่ะไบโอเอสตินนะคะวันละ1เม็ดดูแลง่ายๆค่ะโปรโมชั่นอยู่กับผู้ชมตรงนี้แล้วนะคะแล้วก็เบอร์โทรข้างล่างค่ะให้คาปรึกษาได้สําหรับคอเซนเตอร์นะคะสงสัยก็โทรสอบถามได้เลยนะคะอายุห9ปีค่ะออสุขภาพของตัวเองก,ก,ก,ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะแต่อาการที่เป็นมากๆก็เห็นจะเป็นเขา่าอาการนิ้วล็อก เวลาเดินโดยปกติเป็นคนใจร้อนและเดินเร็วแต่ปัจจุบันนี้ดีขึ้นเพราะว่าตะก่อนไม่ไหวเลยเดินเวลาจะก้าวขึ้นบันไดเนี่ยต้องจับเขา่าซ,ซึ่งแล้วก็เหนื่อยง่ายะนะฮะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนชอบดูทีวีแล้วเปิดเน็ตนะคะท่านก็มาเล่าถึงอาการว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มาพูดเนี่ยมันตรงกับตัวเราก็คือเขา่ากับอาการนิ้วล็อกก็เลยจะเชื่อดีไม่ดีก็ก็ยังไม่เชื่อทีเดียวอะนะฮะ ราะปกติจะมีคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆหรอกพอฟังฟังไปเอมการที่เราจะเสียเงินสักนิดหน่อยเป็นการทดลองแต่ถ้าได้ผลคุ้มก็น่าจะลองดูนะก็เลยสั่งซื้อรู้สึกครั้งแรกจะสั่งซื้อแค่3าขวดก็ลองซื้อมาก็ยอมรับว,ว่าขวดที่สองนี่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยนะคะมันมีความสึกมือเรายังยังเจ็บและเจ็บมากขึ้นดแต่นิ้วล็อกเนี่ยพอกระปุกที่สาม อาการนิ้วล็อกนี่ยังไม่หายยังเจ็บเหมือนเดิมก็ยังบ่นนะอาจารย์อาจารย์หลอกเราหรือเปล่าเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมากินเกือบเกือบจะหมดกระปุกที่สามรู้ละเออเข่าเราดีขึ้อนอะเราลาเราก้าวเดินปกติต้องจับเข่านะโอ้โหเหมือนคนแก่เราแก่ขนาดนี้แล้วเหรอเอออาการเข่าหายเราไม่เจ็บไม่เสียวไอ้ตรงเข่าเวลาก้าวอะเท่าที่รู้ว่าได้ผลเกือบเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นในความรู้สึกของตัวเรานะ เข้าไปเดือนที่สามเนี่ยโอเคเลยเราเดินได้เร็วขึ้นไม่เหนื่อยแล้วข้อสำคัญที่สุดผิวพันธ์การหลับเนี่ยเป็นคนหลับยากมากเดี๋ยวนี้หลับแบบดีฟเลยนะพอตื่นมาเราสึกเราก็ปี้กระเป๋าออแล้วก็ระบบขับถ่ายเราดีเนี่ยเนี่ยเป็นสิ่งที่รู้สึกคุ้มนะกับที่เราลงทุนเราซื้อเข้ามากินเอาละค่ะวันนี้ ถคุณผู้ชมหมดเวลาของรายการของเราแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าพร้อมกับข้อสงสัยที่คุณผู้ชมมีอยู่เดี๋ยวฝันจะเป็นตัวแทนถามกับอาจารย์ให้นะคะวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ภูริศนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการของเราแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ ทั้งหมดที่เราได้เห็นก็คือคุณประโยชน์ที่เราได้จากไบโอแอสตินนะครับที่สกัดจากสาหร่ายแดงธรรมชาติของแค่จากอเมริกาต้องไบโอแอสตินฝาแดงเท่านั้นที่รับการยอมรับจากออยและ FDA จากสาหรัฐอเมริกานะครับและน่าเสียดายเแล้วกินครับที่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับพบกันได้ใหม่ครับช่องนี้ที่นี่เวลาเดิมครับฝากไว้ด้วยสำหรับสุขภาพที่ดีด้วยไบโอแอสตินวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สัมผัสกับความมหัศจรรย์แห่งสุขภาพกับไบโอ s อสติ in, ด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสากลจากโรงงานในสหรัฐอเมริกาสุขภาพที่ดีต้องไข่ขวา้าเรียกหาไบโอ s อสติของแท้เจ้าแรกเจ้าเดียวจากอเมริกาสาหร่ายแดงของแท้จากอเมริกาไบโอ s อสตินฝาแดงเท่านั้นยำ้ำไบโอ s อสติฝาแดงเท่านั้น สาหร่ายแดงท้องทะเลลึกสู่ไบโอแอสตินผลิตภัณฑ์เสริมสารต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนประกอบสำคัญคือสารแอสตาแซนินที่สกัดได้จากสาหร่ายแดงท้องทะเลลึก ด้วยโมเลกุลขนาดเล็กสามารถซึมผ่านร่างกายได้อย่างรวดเร็วทั่วถึงทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันโรคภยัยช่วยบำรุงสมองบำรุงหลอดเลือดให้ยืดหยุ่นไม่เปราะแตกง่ายอาหารเสริมบำรุงสุขภาพไบโอ x อ i n ตินผลิตจากสาหร่ายแดงนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาของแท้ต้องบรรจุกล่องและมีสติกเกอร์ไบโอ X อตินปิดฝากล่องเท่านั้น